หนีกัน เอ้ยมีการห้องครูอีกอ่ะ เอ้ยอย่ามาจับหนูนะเออ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาพี่ไหม เอาเสียงอีกเร็ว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  เสียงเสียงเสียง เสียงเสียงเบิ้งเร็ว มาเร็วมาเร็วมาหาพี่มิ่งเร็วพี่มิ่งมาเร็ว มาแล้วแม่ โอ้โอ้ มาเลยมาเลยมาหาพี่มิ่งเร็ว เออเออเออ ไหนพี่มิ่งอยู่ไหนเออไหนขอเสียงก่อนเร็วเร็วเร็ว อ่ะขอเสียงหน่อยเร็ว เออพุ่น เอ้ยมวนคักอาบน้ำมาอย่างดี เออ พูดอะพูดอะ ไอ้ยังยังยังนี่ยังนี่ยังนี่คือถอยนี่ฮะ คือถอยวะถอยเฮ็ดยัง อ่า เนาะ ให้เสียงใหม่กันน่ะส่งเสียงใหม่กันน่ะ แม่แม่บ่ได้ยินส่งเสียงใหม่ดู เอาบอกพี่มิ่งบอกพี่มิ่งเบิ่ง เอ้ย <laughs> ห้องโอกแล้วก็หนีติ อุ้ยเล่นมวนคักเอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งเพิ่นคันเอาเพิ่นคันพะนะ มิ่งเอ้ยมิ่งเฮ็ดไป โอ้ย เออ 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 เอาเอาทางนี้ก็บิดขี้คร้านเอ้ย มามามาผุนพี่มิ่งนอนเร็ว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  เร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วพุ่นน่ะพี่มิ่งนั่งเล่นไหมเร็วเร็วเร็ว อิโช มามามา เฮ้ยพี่มิ่งคือมวนแต่ว่า เฮ้ยพี่มิ่งก็คือมวนแต่ อีหลาคือเมาแต่ น้ำมาทันได้อาบ มาน่ะแม่ เออน่ะ แม่เจี๊ยบเรียกแล้วไป ไป เคยเคยได้กินมังหันละเอิ้นปุ๊บไปปั๊บ
น้ำเขียวบ่
แม่น เคยได้กินแล้วก็ย่างไปเลยตัวหม่องนี้ตัวหม่องง่อย
กับอ้ายบ่
อืม
ซื้อขนมกับอ้ายบ่
เฮ้ย หนีเราเห็นพี่มิ่งถูไหม บอกพี่มิ่งของหนูหักแล้วไม่เฮ็ดให้หนูใหม่เด้องานเข้านะบอกพี่มิ่งเบิ่ง
คอกหัก
เออ
เฮ็ดเด้อ
เออบ่ตันละเสร็จเลยนะ หนูแล่นเล่นหมดมือเลยนะนี่
เมื่อกี้สวัสดีคุณแม่เหมียวนะคะมีแกงเป็นล่มเหรอ
อืมอืมอุ้ยตาเหลียกเหลียกตาเหลียกเหลียก อีหยังล่ะอีหยังล่ะตกมันแล้วเออเพิ่นให้ไปอบรมอยู่เด้อสร้างตกมันนี่วิธีสร้างตกมันต้องเฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดแน่ ไปอบรมเด้อเออโอ้เสียงแหม นั่น มีการเถียงอีก
ไม่ยานดอกกระเป๋าพี่ จริงนะ สวัสดีแม่เหมียวค่ะ
อิหยังเด็กหน่อยย่างลาดตระเวนอยู่บัดนี้
มิ่งจะตื่นเมื่อได้ยินเสียงหมากัดกัน
จึงดึง
ถ้าจะวิ่ง
จึงดึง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 เฮ้ยจึงดึงจึงดึงจึงดึงเฮ้ยจึงดึงจึงดึงจึงดึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคยตามไหมเฮ้ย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 ไหนโชว์ฟันหน่อยสิคะไหนไหนอ้าปากอ้าสวยๆอ้ากว้างๆไหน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  เออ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  มาตีกันจังใดดอกเว้ย มาตีกันจังใด
สวัสดีครับ
หิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะอืม อาตี
เสียง มาอยู่บ้านมีอยู่เลี้ยงน้องใบข้าวจ้าแม่เหมียวอ่ะ
เฮ้ยห้องข้างไง
แม่ดอกไม้มา
เอ้ยเนาะ ใหญ่แห้งอีหลีทั้งใหญ่ทั้งหนามิ่งเลย เออ ทั้งอยากเล่นทั้งย่าน
แสนซ้อน
เออ
ไปกัน
ทั้งอยากเล่นทั้งย่าน อะไรสิอันอีหลาสิกลัวเฮ็ดหยังพี่มิ่ง นี่เฮ้ยหนีหนีกัน หูกลางแล้วหนีกัน เอ้ยมีการห้องครูอีก เอ้ยอย่ามาจับหนูนะเออ อี เสียงของครูเขาอีกก็ตัวก็ เออเขาจับตูดซื่อๆกับบ่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เร็ว
นั่น
คุยกันพี่กับน้อง
พูดอะพูดอะ เอ๊ะเสียง เอาละพี่ปี พี่ปีเอาละ
พี่จะชวนไปไอ้นี่เฉยๆชวนไปซื้อขนมเฉยๆทำเป็นขู่ทำไม
ไปบ่ เออไปซื้อขนมน้ำพี่มิ่งบ่ เออ อุ้ยหนีหนีว้ายอุ้ยอุ้ย
มาให้พี่มิ่งจับหน่อย
อุ้ย อุ้ยมันเป็นจังได เอาอุดอุดอาหารตูดให้เขาแล้วบัดนี้อ้ายเล่นโตแน่เห็นแต่ว่ากระได
มันรอเขาแล้วก็แล่นเข้าไป
เอ อ มาหลอกล่อเขาแล้วก็หนี เขาเอ้ยเขา
เอ้ยถอยถอยถอยเห็นมันเกี่ยวมาแล้วเออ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 
อืม
ถอยกินจะสองหน่อยครับ
อ้าของหนูใด ใบเก่าว่ะ
แม่เหมียวข้าว
อืม
ข้าวต้ม
อ่า
กินนี้สองหน่อยนี่แม่เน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 ่ถอยถอยถอย
เห็นได้ข้าวต้มกินใช่ไหมนี่
จำจำได้ดีค่ะพี่มิ่งกำลัง พี่มิ่งกำลังแวะเข้ามานะคะจากอ่าทางเข้าบ้านนะลองทักพี่มิ่งเลย อือหูอีกว่าเป็นพี่มิ่ง
จับหน่อยดิจับดิบนดิ
พี่ตู้ตามน้องติดเลยพี่ตู้ดูพี่ตู้ สวัสดีคุณแม่รัก
หนีหนี
มาสาวน้อยยิ้มแต่เช้าเลยเหรอใช่
หน่อยหนีกันเนาะท่าน พูดอ่ะ หันตูดไงหันตูดนะ เอ๊ะเอ๊ะ
มาเล่นด้วยกันไหม เอ่อพ่อเสียมาอยู่บ่
บ่จ้าพอเสมไปตัดหญ้า ทุกวันนี้ปล่อยไม่ได้แล้วจ้า หนูโตแล้ว
จะวิ่งไปไหนไม่รู้นะคะ
เอ้ยพูดแล้วพุ่นพี่อรไทยแชมเลยแล้ว อืม ติดติดพี่อรไทยแห้งแลนพุ่นแล้วพี่ก็ติดน้องแห้ง ขนาดปล่อยหลังบ้านพุ่น ทุกมื้อต้องได้ไปไล่ออกมาวิ่งไปหาพี่อยู่หม่องเขาเคยอาบน้ำ
ดีคุณแม่แป้งด้วยนะ
ไปหลอกล่อเอาพี่มานะ
พี่จะ
เออนั่น
ทำเป็นห่วงนะคะแม่เหมียวบอกตัวเล็กๆก็เก่งใช่น้อง
อืม เออเออเออเอาเอาปีนบ้าง
ร้องเสียงดังเลยนะคะ
เออปีนดูปีนเออเออ
ที่เป็นเสียงค่ะ ขนาดเพื่อนยืนด้วยหน้าหน้า
ขอบายแน่ <laughs> มา
ลงได้
เออ
อ่ะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เร็ว
บัดที่พี่ยังจับตูดหนูได้เลยให้หนูบายแน่
ขึ้นใหม่เร็ว
ฮึบ
เอาจับตูดให้เดียวท่านเป็นกี
ฮึบอืม
เลี้ยงน้องพี่วิ่งหัดเลี้ยงไว้หัดเลี้ยงไว้เนาะคุณแม่เนาะ
ติดใจละสิพุ่นพุ่น พุ่น
แต่ว่าไงว่าตามมันคอยไงหลังลุงนี่
<laughs>
ถอยถอยถอยวนถอยถอยมา
ไปเร็วไปเร็ว <laughs> เด็กหน่อยเอ้ยไหนวันนี้มีตัวเด็ดไหมในหน้านะมาดูหน่อยสิ ข่าว อืมนั่นกล้าจับเขาละเฮ้กล้าจับเขาแล้วฮึบฮึบมากอดคอเลยล่ะกอดคอหอมแก้มเลย
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรนะเนี้ย
กอดคอหอมแก้มนั่น
<laughs> พูดอะไรกันเออโอ้ยนะ
พี่มิงเข้ามาพี่มิงบนสิวาติเนาะยับมายับมาบ่ถึงเอ้ยบ่ถึง
แม่แม่สมแม่แอลบอกเอาให้
สายตาสายตาเออนั่นหน่อยๆก็มีเสียงคือกันนะคะอาจ้าจ้าสวยจ้าฮึบมาเออเออของหนูเดของหนูเดเฮ็ดอะเฮ็ดอะเฮ็ดอะเอ้ยสมือนี่บ่สมือนี่บ่ค่อยปานใดเด้กล้วยแซ่บมันแจ่วออกหลายแล้วจ้าหนูกินได้ทุกอย่างแล้วหญ้าก็กินได้แล้วอืมงั้นเดี๋ยวเจอกันหน่อยค่ะแม่แม่ค่ะสายตาสายตาขั้นเขียวเล็กหน่อย